อยู่แล้วพี่ต้น
เขาไม่พูดเยอะขนาดนี้นะแต่ว่า
ไม่ไม่ไม่แต่พี่ต้นเขาเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษไงเวลาเรา
อ๋อ
ไปร้องเพลงศิลปินคนไหนเราจะซึมซับมา you know
อ๋อ โอ้โยโย่ I know I know
yeah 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 โอเคเมื่อกี้เราได้ฝึกเพลงภาษาอังกฤษไปแล้ว
อ่าเป็นจังหวะแบบว่าคูลๆนิดนึง
yeah cool cool เย็นเย็น
แต่ไม่มีแต่ไม่มีใคร ขยับเลยนะเมื่อกี้
อ่ามาเฉพาะต้นแขนไง
ยืนเป็นท่อนซุง
เราต้องการต้นขาด้วย เราต้องการต้นขาขยับด้วยใช่ไหมไบร์ท
ใช่นี่ดูหุ่นแต่ละคนนี่ควรจะได้ออกกำลังกายกันนะ
อืม
นะ
เดี๋ยว
จริง
ความหมายของไบร์ทคือ
ๆความหมายเราคือเขาอยู่ดีกินดีเราก็มีความสุขไง แต่ แต่มันควรจะได้ออกกำลังกายหน่อย
อ๋อ
เออ
ถ้างั้นเราจะมาออกกำลังกายพร้อมกัน
ใช่ครับผม
โอเค
ลาไปด้วยเพลงนี้เลยแล้วกันใครไม่ลุกมีโกรธนะ
ข้างหน้าลุกเลยค่ะข้างหน้าลุกเลยค่ะลุกค่ะลุกค่ะลุกค่ะตะคริวกินลุกขึ้นค่ะอ่าลุกขึ้นก่อนนะคะลุกขึ้นเลยนะคะ
ใครไม่ลุกมีโกรธนะ ใครไม่ขยับมีโกรธนะครับ
ใช่ต้องลุกค่ะ
เวทีแค่นี้นี่เรายังแบบเต้นไม่พอเลย
บัตร บัตรสามพันคุ้มให้คุ้มนะคะบัตรสามพันต้องลุกขึ้นนะคะบัตรสามพันนะคะ
เออ ใช่
อ๋อลุกไม่ไหวมันจะบังข้างหลังด้วยข้อเข่าไม่ดีด้วย
อ๋อ โอเคโอเคเราให้อภัย
โอเค
ข้างบนขอมันๆเลยนะครับ
อ่าอย่าโดดลงมาก็พอ
มี อ่ามีเสาให้เกาะนะเอาเลย
เกาะได้อย่าลูด
อ๋อโอเค
อ่า